ครับก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กันในวิชาพระพุทธศาสนานะครับชั้นม .4 ถึง 6 นะครับเรายังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ แต่หลักธรรมเราพูดกันไปมากทีเดียวนะครับในคาบที่แล้วนะครับในคาบนี้นะครับครูจะมาพูดถึงพุทธศาสนาสุภาษิตนั่นเองครับสุภาษิตทั้งหลายเราสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ อันนั้นเองครับเคยได้ยินคำว่าพุทธศาสนาสุภาษิตหรือเปล่าครับรู้ไหมครับว่าคำคำนี้เนี่ยนะครับคืออะไร พุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยนะครับนักเรียนก็หมายถึงนะครับคำสุภาษิตทางศาสนาพุทธนะเป็นข้อความสั้นๆเท่านั้นเองนะครับสุภาษิตเนี่ยพุทธศาสนาสุภาษิตก็จะไม่ยาวมากนะครับแต่ว่าเป็นคำสั้นๆที่มีความหมายลึกซึ้งนะครับแฝงนัยยะหรือแฝงความหมายอะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งสามารถใช้เป็นคติสอนใจนะครับให้เราประพฤติปฏิบัติดีได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น อะไรที่เราสามารถหยิบจับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายนะครับเพราะว่าจะไม่ยาวนะครับเป็นลักษณะของสั้นๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะสอนใจหรือว่าทำให้เราเนี่ยนะครับพัฒนาตัวเองได้จากการที่เราเก็บข้อคิดเหล่านั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ นั่นเองครับ ครูเชื่อว่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะครับพุทธศาสนาสุภาษิตมาแล้วบ้างนะครับนะมีสุภาษิตประจำใจกันไหมครับถ้ามีนะครับถ้ามีลองแชร์กับเพื่อนที่อยู่ด้านข้างดูสิครับว่าสุภาษิตหรือพุทธศาสนาสุภาษิตประจำใจของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ อันนั้นเองครับบางคนนะกิจกรรมเมื่อสักครู่ในบางคนอาจจะไม่มีก็ได้ <laughs> เพราะว่าจำไม่ได้ว่าสุภาษิตในศาสนาพุทธมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เราจะพูดกันอยู่หลายข้อเลยนะครับถ้านักเรียนสนใจข้อใดนะครับนักเรียนก็จดไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ สุภาษิตแรกนะครับพุทธศาสนาสุภาษิตแรกนะครับจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาให้ครับ จิตที่ฝึกดีแล้วหมายถึงจิตที่ปราศจากกิเลสนั่นเองนะฮะฝึกมาแล้วแปลว่า แม้จะเกิดกิเลสขึ้นในใจของเรานะครับ เราก็สามารถเอาชนะกิเลสเหล่านั้นได้นะครับเพราะเรามีปัญญาที่จะไปเอาชนะนะครับสิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจของเรานะครับเราฝึกตนมาอย่างดีแล้วนะครับกำหนดลมหายใจเข้าและออกตามกิเลสของเราให้ทันรู้จักพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ยตามความเป็นจริงนะครับมีสติในการใช้ชีวิตถ้าจิตเราฝึกมาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะเป็นทุกข์ครับไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราย่อมสามารถเอาชนะมันได้เพราะจิตของเราแข็งแกร่งกว่าครับณอุจจาวจังปันทิตาทัสยันตินะครับบัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงครับคำว่าบัณฑิตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะหมายถึงผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนาะถ้าเป็นความหมายโดยทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นในทางพุทธเนี่ย บัณฑิตคือคนที่พูดดีทำดีนะครับมีปัญญานั่นเองครับ ห่างไกลจากอบายมุขหรือสิ่งที่ทำให้เสื่อมนะครับบัณฑิตเนี่ยนะครับมีปัญญามากจะไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงหรือหลงไหลไปตามกระแสต่างๆของโลกนะครับเพราะว่าอะไรครับโลกของเราเนี่ยบางคนมีสุขบ้างบางคนเป็นทุกข์นะบางคนได้รับคำชมบางคนถูกนินทานะครับทุกคนเนี่ยล้วนแสดงอาการล้วนพบเจอสิ่งเหล่านี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์คำเยินยอหรือคำนินทาติฉินนะครับถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาจิตใจแล้วไม่นิ่งพอเนาะเวลาใครมาพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีนี่นะครับโหเป็นยังไงโกรธเลยครับโกรธโมโหมากนะครับเพราะใจเราไม่นิ่ง เรียกได้ว่าคนประเภทนี้นะฮะมีปัญญาน้อยจึงมีอาการขึ้นขึ้นลงลงนะครับโกรธง่ายโมโหง่ายนะครับใครมาชมมาอะไรหน่อยก็เหลิงนะใครมาว่ามาวิจารณ์ก็โกรธนะอันนี้ไม่ใช่บัณฑิตนะครับบัณฑิตจะต้องมีความรู้และควบคุมตนเองได้นะครับไม่หลงไหลไปตามสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวครับก็จะเป็นผู้ที่หนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็อะไรก็ทำอะไรคนที่มีความรู้ไม่ได้ครับภัยอันตรายใดๆคำติฉินคำว่ากล่าวนินทาก็ไม่สามารถทำอะไรคนที่มีจิตใจแน่วแน่และมั่นคงได้นั่นเองครับ นัตถิโลเกอนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก จริงไหมอันนี้ ครับจริงไม่จริงลอง คุยกับเพื่อนดูนะครับถามเพื่อนข้างๆว่าแกฉันถามจริงเถอะแกเคยนินทาฉันไหมนะครับร้อยทั้งร้อยนักเรียนมีอยู่แล้วครับนะการถูกนินทาเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับแม้กระทั่งตัวของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยนะครับยังไม่พ้นจากคำนินทาเลยนะฮะโลกธรรม8คือสิ่งที่เกิดมีอยู่แล้วในโลกใบนี้นะครับและมีเป็นธรรมดา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะครับสรรเสริญถูกนินทาและมีสุขแล้วก็มีความทุกข์มันจะมาคู่กันเสมอครับจะเห็นว่าคำสรรเสริญกับคำนินทาเนี่ยเป็นสิ่งที่มาคู่กัน ไม่มีหรอกเรียนคนบนโลกนี้ที่จะไม่ถูกใครนินทาเนาะถ้าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมีคนชอบให้คิดไว้เสมอว่าต้องมีคนที่ไม่ชอบนะครับทำอะไรบางทีเป็นสิ่งที่ดีเด่น แต่กลับถูกนินทาซะอย่างนั้นเพราะเราไปเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นจะเห็นว่ามนุษย์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงโลกธรรมทั้ง8นี้ได้นะครับ วันหนึ่งมีลาภวันหนึ่งก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีคนสรรเสริญก็ต้องมีคนนินทาวันหนึ่งมีสุขวันหนึ่งก็ต้องมีทุกข์ไม่มีใครหนีพ้นได้ครับ8ข้อนี้ฉะนั้นแล้วคนที่มีความรู้เนี่ยนะครับหรือมีปัญญามากพอจะรู้ว่าคำนินทาทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ได้มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราเลยนะครับเพราะไม่มีใครในโลกนะครับที่ไม่ถูกนินทานะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเราจะปิดหูปิดตาไม่รับฟังใครวิจารณ์เราเลยเนี่ยนี่ไม่ใช่นะครับบางครั้งคำวิจารณ์คำนินทาเหล่านี้เนี่ยนะครับเรารับรู้รับทราบไว้เนี่ยแล้วใช้ในการปรับปรุงตัวเองก็ได้นะครับคนที่มีปัญญามากพอจะรู้ว่าคำนินทาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะ จะทำให้เรารู้ว่าเรามีข้อบกพร่องหรือข้อเสียตรงไหนบ้างฉะนั้นอย่าไปจมอย่าไปทุกข์อยู่กับคำนินทานะครับ โกทังขัตตวาสุขขังเสติฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุขอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายให้มากความนะครับทุกคนก็คงทราบอยู่แล้วว่าถ้าเรามีความโกรธมีความไม่พอใจเนี่ยจิตใจเรามันร้อนรุ่มนะเหมือนมีไฟเผาตลอดเลยนะครับ ไม่มีทางที่จะเป็นสุขได้นะครับเพราะว่าเวลาเราโกรธเนี่ยนักเรียนครับนะเวลาเราโกรธคนที่ทุกข์ที่สุดคือตัวของเรานะครับเวลาโกรธเราจะทุกข์ใจทรมานใจไม่ชอบใจนะครับแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำความรุนแรงต่างๆนะครับถ้าเราขจัดความโกรธได้เราย่อมเป็นสุขนะความโกรธก็เหมือนไฟนักเรียน ถ้าเราเอาน้ำไปดับไฟได้สำเร็จใจเราก็ไม่ร้อนครับฉะนั้นเมื่อมีความโกรธนะครับ หายใจเข้าหายใจออก นับ1ถึง10นะฮะนับ1ถึง10นะคิดให้ดีก่อนจะทำอะไรก็ตามเนาะความโกรธบางครั้งทำให้คนเราเนี่ยทำอะไรไปโดยขาดสติยั้งคิดนั่นเองนะครับ ปฏิรูปการีทุรวาอุฏฐาตาวินัตเตทนังนะครับคนขยันเอาการเอางานกระทำเหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้ แน่นอนครับคนที่ขยันหมั่นเพียรเนาะทำความดีอยู่ตลอดทำในสิ่งที่ตนรู้ทำในสิ่งที่ตนถนัดนะครับย่อมหาทรัพย์สมบัตินะครับหาทรัพย์สมบัติหาสิ่งต่างๆเนี่ยมาปรนเปรอชีวิตตนเองได้ตามแต่อัตภาพของตนฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องมีทั้งความขยันควบคู่กับความเอาใจใส่และก็ต้องมีความรู้ในสิ่งที่ทำด้วยนะครับขยันปฏิบัติงานขยันทำงานวันใดวันหนึ่งจะต้องได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ วายเมเถวะปุริโสยาวะอัตถสะนิปทานะครับเกิดเป็นคนควรจะพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือต้องมีความวิริยะครับคือความพยายามความตั้งใจครับนักเรียนครับความรักในสิ่งที่ทำอย่างเดียวเนี่ยไม่ทำให้เราสำเร็จได้นะครับความรักต้องมาคู่กับความเอาใจใส่และความตั้งใจและความเพียรพยายามด้วยนะครับหลายอย่างในชีวิตมนุษย์ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับนะบางทีเนี่ยเราอยากเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับเขาอาจจะรับคนแค่200คน แต่มีคนที่ตั้งใจสมัครเข้าเรียนที่อย่างนี้เป็นหมื่นคนเลยนะฮะ มันแปลว่าอะไรครับแปลว่าจะมีคนสมหวังนะฮะและหัวเราะแค่200คนเท่านั้นอีก 9,800 คนจะต้องร้องไห้และผิดหวังนะครับ ถ้านักเรียนอยากจะเป็น1ใน200คนนี่คือแค่ยกตัวอย่างนะอยากจะเป็น1ในคนที่สำเร็จเธอต้องพยายามมากกว่าคนอื่นครับนะถ้าคนอื่นเขาอ่านหนังสือกัน2ชั่วโมงนะครับเราต้องอ่านให้มากกว่าเขานะถ้าเขาเขียนหนังสืออยู่3ชั่วโมงเราก็ต้องทำให้มากกว่าเขานะครับถ้าเราไม่ได้ฉลาดเท่าเขานะคนเราเกิดมาเนี่ยความฉลาดไม่เท่ากันเนาะเป็นเรื่องของพันธุกรรมด้วยอะไรต่างๆนะครับถ้าเรารู้ตัวว่า ความถนัดความฉลาดของเราที่ติดตัวเรามาอาจจะไม่เท่าคนอื่นฉะนั้นเราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นครับในเมื่อเอาชนะด้วยปัญญาตรงๆไม่ได้ก็ต้องมุมานะและเอาชนะด้วยความเพียรครับ ความพยายามไม่เคยทรยศใครนะครับจำคำนี้ไว้นะครับก็จะสำเร็จได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ สันตุถีปรมังทนังนะครับความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง คาบที่แล้วเราพูดเรื่องความสันโดษกันเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับความสันโดษในนี้ก็คือความยินดีและความพอใจครับยินดีตามมีตามได้ยินดีตามกำลังของตนและยินดีตามสมควรแก่ฐานะของตนเองครับสันโดษในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าเราต้องปลีกวิเวกเฉื่อยชาไม่เอาอะไรเลยนะครับหรือว่า ชีวิตนี้ฉันไม่พบเจอใครแล้วฉันสันโดษนะฉันไม่เอาอะไรอีกแล้วไม่ไขว่คว้าไม่พยายามอีกแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับ สันโดษในความหมายในที่นี้ก็คือรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมี คนเราเมื่อพอใจในสิ่งที่มีนะครับสิ่งที่จะตามมาคือเราจะไม่มีกิเลสเพราะกิเลสส่วนใหญ่จะเกิดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นความไม่อยากเป็น ถ้าใจเราสันโดษพึงพอใจณสภาวะที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เกิดตัวของกิเลสที่ทำให้เราเนี่ยต้องไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆนะซึ่งถ้าเราไขว่คว้ามันได้ เราก็อาจจะมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้นมากแล้วไขว่คว้ามันไม่สำเร็จเนี่ย ความทุกข์เนี่ยนะฮะมันจะเกิดกับเราแบบทวีคูณเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าใจเรามีกิเลสอยากได้แต่มันไม่ได้ตามที่หวังนะฉะนั้นคนที่สันโดษเนี่ยจะไม่ต้องเคร่งเครียดกับความอยากได้อยากมีอยากเป็นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องขี้เกียจหรือเกียจคร้านนะครับถ้ามีช่องทางที่ดีกว่านะฮะถ้าไต่ตรองดีแล้วด้วยสติปัญญาว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันดีกว่าเดิมนะก็ทำไปเพียงแต่ว่าไม่ไปไขว่คว้าหาสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ของของเรานั่นเองครับก็จะขจัดความทุกข์ไปได้เยอะทีเดียวนะครับ อินาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้นับว่าเป็นทุกข์ในโลก โอ้อันนี้เป็นอมตะวาจานะนักเรียนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดก็ตามตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับการเป็นหนี้เนี่ยล้วนเป็นทุกข์อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นหนี้แน่นอนว่า มันจะมีภาระมีความพะวงในใจอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการต้องเสียดอกเบี้ยการต้องส่งคืนเขาให้ทันเวลานะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นนะครับไม่ควรเป็นหนี้เป็นสินเลยเพราะว่าการเป็นหนี้เนี่ยไม่สนุกนะครับ หาเงินมาได้ ก็ยิ้มได้นะฮะยิ้มได้ไม่เต็มที่เพราะเรารู้ว่าเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปชำระคนที่เป็นเจ้าหนี้ของเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นครับไม่ควรเป็นหนี้สินนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับในเรื่องของการไม่เป็นหนี้เนาะนะครับ ราชามุขขังมนุษย์สานังพระราชาเป็นประมุขของประชาชนครับนั่นเองครับพระราชาหรือว่าเจ้าผู้ครองนครในอดีตนะครับก็คือพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหัวหน้าของแว่นแคว้นหรือรัฐต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคนที่เป็นกษัตริย์หรือราชาเนี่ยมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรแล้วก็ประชาชนนะฮะในรัฐของตนอยู่แล้วนะครับในทางศาสนาพุทธเนี่ยนะครับพระราชาหรือพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะนะคือผู้บำรุงศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ปกครองประเทศนะครับรวมทั้งประชาชนเนี่ยนะครับมาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะครับด้วยหลักทศพิธราชธรรมนะคือคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักด้วยเหตุนี้นะครับพระมหากษัตริย์ก็เลยเป็นอีกสถาบันหนึ่งซึ่งก็มีความสำคัญต่อประเทศของเรานะครับ สติโลกัสสมิชาคโรนะครับสติเป็นเครื่องตื่นในโลกนะครับคำว่าสติคือความระลึกถึงและก็ระลึกได้นะครับเป็นหนึ่งในมรรคมีองค์8ด้วยเนาะ การมีสติเนี่ยนะครับมันก็แปลได้ง่ายๆเลยก็คือความไม่ประมาทความไม่ประมาทที่นี้ก็คือเรารู้ตัวอยู่ตลอดครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราบ้างมีความตื่นรู้และตื่นตัวอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามกำลังพูดคิดทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ปล่อยให้กิเลสเข้ามาครอบงำนะฮะไม่ปล่อยให้ความเผลอหรือจิตใจที่ล่องลอยเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับถ้าเราปราศจากสติเมื่อใดนะครับเมื่อนั้นเนี่ยนะอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือเกิดเรื่องอันตรายโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้เพราะว่าใจเราเนี่ยนะครับตามใจของตัวเองไม่ทันนะครับอาจจะเผลอทำความผิดเผลอทำความชั่วนะครับหรือเผลอระบายความโกรธเคืองโกรธแค้นพยาบาทต่อผู้อื่นออกไปโดยที่ไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะครับนั่นเองครับความสุขในที่นี้ก็คือความสบายทั้งกายและสบายทั้งใจนะครับความสุขทางกายคือหูจมูกลิ้นกายใจนะครับได้สัมผัสในสิ่งที่ชอบได้พบเห็นพบเจอในสิ่งที่ชอบนะครับเราก็เป็นสุขนะฮะแต่ความสุขที่แท้จริงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นความสุขทางใจนะครับความสุขทางใจคือจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับล่องลอยเหนือไฟแห่งกิเลสไฟแห่งความทุกข์แล้วนะครับมีอะไรบ้างครับเขาเรียกว่าปฏิบัติตามพรหมวิหาร4นะครับเมตตาเมตตาคืออยากให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขนะครับกรุณาคิดให้คนอื่นพ้นทุกข์อยากให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์นะครับมุทิตาคือความยินดีเมื่อคนอื่นเป็นสุขและอุเบกขาคือมีใจเป็นกลางและหนักแน่นนั่นเองครับ การที่เราจะนะฮะมีความสุขได้เนี่ยนะครับเราต้องเรียกง่ายว่าเราต้องไม่อิจฉาริษยาคนอื่นครับเมื่อคนอื่นพบแต่สิ่งที่ดีเราก็พลอยยินดีกับเขาไปด้วยถ้าเขาเจอสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราก็รู้สึกอยากจะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์เหล่านั้นนะครับถ้าปฏิบัติได้ตามนี้แล้วนะครับถือว่าเราเนี่ยหลุดพ้นจากกิเลสคือโลภโกรธหลงแล้วนะครับเราเอาชนะได้ด้วยความดีแล้วนะครับเราก็จะเป็นสุขใจ ซึ่งนับเป็นความสุขที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะสัมผัสได้นะครับ นิพพานังปะระมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับคำว่านิพพานเราได้พูดกันไปบ้างแล้วนะครับนะนิพพานเนี่ยนะครับหมายถึงภาวะที่ใจของเราเนี่ยนะครับล่องลอยโดยปราศจากกิเลสนั่นเองครับ นะความสุขเนี่ยมี3ระดับด้วยกันเนาะในศาสนาพุทธของเรานะครับกามสุขคือความสุขทางกายทั่วไปนะฮะเกิดจากประสาทสัมผัสทั้งหลายได้กินนะฮะได้เห็นได้ยินในสิ่งที่ชอบที่อยากนะครับก็มีความสุขแต่มันใช่ความสุขที่แท้จริงไหมก็ยังไม่ใช่นะครับนะฌานสุขหรือความสุขทางใจครับเกิดจากใจที่ดีนะฮะบำเพ็ญเพียรทางจิตแล้วเราหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาได้แล้วแต่ ชั่วคราวเท่านั้นครับหลุดพ้นได้แค่ชั่วคราวแปลว่าถ้าวันใดวันหนึ่งใจเราเผลอกิเลสก็เกิดขึ้นใหม่ได้นะครับอันนี้ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแต่ถือว่าค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงลำดับสูงสุดครับนิพพานสุข นิพพานสุขคือความสุขสูงสุดแล้วนะครับหรือว่าบรมสุขนะเป็นจิตที่หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาโดยสิ้นเชิงครับเป็นอิสระจากกิเลสตัณหาเนี่ยคือการเป็นอิสรภาพจากกิเลสของตัวเองนับว่าเป็นความสงบที่แท้จริงเลยนะครับ นักเรียนครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับศาสนาสุภาษิตเนี่ยพุทธศาสนาสุภาษิตที่เราร่ำเรียนกันไปเนาะนะครับนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์ยังไงครับ สุภาษิตที่เราเรียนกันไปนะครับประโยชน์ก็คือเป็นถ้อยคำสั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ใช้ในการเป็นสตินะเป็นเครื่องเตือนใจเตือนสตินะครับให้แก่พวกเราได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายนะเพราะว่าไม่ต้องจำเป็นหลายๆข้อนะครับก็จำทีละประโยคไปได้แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่คือความสะดวกของพุทธศาสนาสุภาษิตนะครับมาถึงกิจกรรมครับให้นักเรียนแบ่งเป็น12กลุ่มนะครับตามที่เราพูดกันเมื่อกี้เลยนะครับ12สุภาษิตเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับส่งตัวแทนออกมาจับฉลากนะครับเพื่อให้ได้สุภาษิตประจำกลุ่มตนนะครับให้คิดนะพอได้สุภาษิตอะไรใช่ไหมครับให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเนาะก็ไปประชุมกันครับแล้วก็คิดบทละครสั้น1เรื่องครับให้เกี่ยวกับสุภาษิตของตนเองจากนั้นนะครับก็มาแสดงที่หน้าชั้นเรียนแล้วก็สรุปข้อคิดจากละครสั้นพุทธศาสนาสุภาษิตของตนเองนะครับ นักเรียนครับนักเรียนคงเห็นแล้วว่าโอ้สุภาษิตเนี่ยก็สอนใจเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมถึงหลักธรรมต่างๆที่เราได้เคยเรียนไปบ้างแล้วด้วยนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่6เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าศาสนาพุทธเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะเน้นให้เรามีสติมีปัญญาแล้วก็กระทำแต่สิ่งที่ดีนะครับนั่นก็เพราะว่านะครับศาสนาพุทธเองเนี่ยนะฮะ มีความเชื่อเรื่องกรรมครับกรรมคือการกระทำเนาะ การกระทำมีทั้งการกระทำที่ดีและการกระทำที่ไม่ดีนะครับนะถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีไปเนี่ยหรือทำกรรมที่ไม่ดีไว้เนี่ยนะครับหรือกรรมดีก็ตามเราต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นถ้าทำดีนะฮะย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนะครับเรียกได้ว่าเราต้องมองให้ออกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งดีหรือสิ่งชั่วนะครับและทำแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับนักเรียนครับชาวพุทธเชื่อในเรื่องของเหตุและผลนะเชื่อว่าถ้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจะเกิดบางสิ่งบางอย่างตามมาเสมอครับขึ้นกับว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือชั่วทำดีย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วนะครับทีนี้นะครับมีเรื่องเล่านะครับหลายเรื่องทีเดียวที่ปรากฏในคัมภีร์ทางศาสนาพุทธนะครับเกี่ยวกับคนที่ทำบางอย่างลงไป แล้วได้รับผลแห่งการกระทำนั้นๆนะครับมีอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะครับ เรื่องแรกนะครับมีภิกษุรูปหนึ่งนะครับชื่อว่าจักขุบาลนะจักขุบาลเนี่ยนะครับบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งเลยนะฮะเพื่อให้บรรลุมรรคผลสุดท้ายแล้วเนี่ยจากการบำเพ็ญเพียรของท่านเนี่ยนะครับจากการวิปัสสนาของท่านเนี่ยนะฮะ ทำให้ท่านตาบอดทั้งสองข้างเลย แต่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ คือบรรลุแล้วแต่ก็แลกมาด้วยการที่ตาเนี่ยตาของท่านบอดนะครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระรูปนี้นะครับหรือภิกษุที่ชื่อว่าจักขุบาลเนี่ยนะฮะเกิดจากกรรมในชาติหนึ่งนะฮะที่ผ่านมาแล้วนะครับจักขุบาลเคยเป็นหมอรักษาโรคตามาก่อนนะพระพุทธเจ้าถ้าตามคัมภีร์ท่านว่าพระพุทธเจ้าสามารถระลึกชาติได้เนาะนะฮะจักขุบาลในอดีตครับชาติก่อนๆนั้นเคยเป็นหมอรักษาโรคตานะครับแต่ว่าในชาติก่อนๆนั้นเนี่ยได้ทำกรรมที่ไม่ดีไว้ก็คือประกอบหรือปรุงยาเพื่อให้คนที่ป่วยเนี่ยตาบอดโดยที่เขาเนี่ยเจตนานะฮะเจตนาทำให้คนป่วยเนี่ยตาบอดนะครับเพราะว่าคนป่วยเนี่ยทำท่าทีบิดพลิ้วว่าจะไม่ยอมจ่ายค่ารักษาให้ก็เลยแกล้งนะฮะรักษาให้คนคนนั้นตาบอดไปเลยนะฮะผลกรรมเลยมาตกอยู่ในชาตินี้ครับตนเองได้เป็นอรหันต์ก็จริงแต่แลกมาด้วยตาที่บอดนั่นเองครับ เรื่องที่2นะครับชายคนหนึ่งชื่อว่าจุนทะจุนทะเนี่ยมีอาชีพในการฆ่าหมูขายนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยจุนทะล้มป่วยลงนะฮะแล้วก็คลานสี่ขาแล้วก็ร้องครวญครางเสียงเหมือนกับหมูที่เขาฆ่าไปเลย ทุกข์ทรมานอยู่หลายวันจนกระทั่งเขาตายนะครับนี่ก็เป็นผลที่เขาเนี่ยได้เคยทำอาชีพที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้นั่นเองนะครับ เรื่องที่3นะครับนักเรียนมีชายคนหนึ่งครับมีอาชีพในการฆ่าโคเพื่อนำเนื้อมาขายเนาะวันหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนก็มาเที่ยวบ้านนะครับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาเอาเนื้อที่เขาเก็บไว้เนี่ยไปกินเองนะโดยถือวิสาสะนะอยู่ๆเพื่อนก็มาหยิบเนื้อที่เขาเตรียมไว้บริโภคเนี่ยออกไปนะครับนะชายคนดังกล่าวก็เลยตัดสินใจครับถือมีดไปตัดลิ้นวัวที่อยู่หลังบ้านนะครับที่ยังไม่ตายเนี่ยวัวที่ยังไม่ตายเนี่ยเนาะตัดลิ้นวัวออกมาแล้วมามอบให้ภรรยาของตัวเองเนี่ยมาทำเป็นอาหารให้ตัวเองกินนะครับขณะที่เขากำลังกินอาหารด้วยความอร่อยอร่อยเนี่ยนะครับอยู่ๆเนี่ยลิ้นของชายคนนี้ก็ได้ขาดหล่นลงมากองกับพื้นเลยชายคนนี้ก็คลานสี่ขานะครับเหมือนกับวัวแล้วก็ร้องครวญครางเหมือนทุกข์ทรมานแสนสาหัสเป็นอย่างยิ่งสุดท้ายนะครับชายคนนี้เองก็ได้ขาดใจตายพร้อมกับเจ้าวัวหลังบ้านที่ถูกตัดลิ้นทิ้งไปนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าโหถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วเนี่ยนะครับนะมันก็เป็นคติสอนใจเราได้เนาะว่าถ้าทำสิ่งไม่ดีไปเนี่ยก็อาจจะได้รับสิ่งที่ไม่ดีกลับมาก็ได้นะครับ เรื่องถัดไปนะครับภิกษุรูปหนึ่งนะชื่อว่าติสสะ ติสสะเนี่ยนะครับเป็นแผลเปื่อยพุพองนะครับรักษายังไงก็รักษาไม่หายนะฮะ พระพุทธเจ้ากับพระอานนท์นะครับก็เลยไปช่วยดูแลนะครับนะให้อาบน้ำอุ่นแล้วก็แสดงธรรมให้พระติสสะเนี่ยฟังนะครับพระติสสะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับในวันนั้นเลยพร้อมกับนิพพานในวันนั้นด้วยนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับทรงแสดงออกว่าที่เป็นเช่นนี้นะครับเป็นแผลผุพองอย่างนี้นะเพราะว่าในชาติก่อนเนี่ยนะครับพระติสสะเคยทำสิ่งที่ไม่ดีไว้นะครับก็คือเคยเป็นพรานนกนะครับนกที่จับได้เนี่ยก็จะขายเป็นอาหารนะที่เหลือก็หักปีกหักขาไว้นะเพื่อไม่ให้เจ้านกเนี่ยบินหนีนะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระติสสะในชาติที่แล้วก็ส่งผลให้ในชาตินี้เนาะติสสะเป็นคนป่วยครับมีแผลผุพองรักษายังไงก็รักษาไม่หายสักทีนะครับ นะเรื่องที่5นะครับเรื่องที่5พระนางโรหินีนะครับอันนี้เป็นผู้หญิงบ้างนะครับพระนางโรหินีเนี่ยนะครับเป็นคณิษฐาของพระอนุรุทธเถระนะครับซึ่งเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นญาติเครือญาติกันกับพระพุทธเจ้าเนาะนะฮะพระนางโรหินีเนี่ยนะครับลักษณะก็คือเป็นคนที่เป็นโรคผิวหนังอย่างรุนแรงนะครับคือมีผิวหนังที่ไม่สวยเหมือนคนอื่นนะฮะก็เกิดความละอายเนาะไม่กล้าไปพบเจอใครนะครับนะเมื่อพระอนุรุทธเถระเนี่ยนะครับมาถึงเมืองกบิลพัสเนี่ยนะฮะพระญาติต่างๆเนี่ยนะครับก็มาชุมนุมกันเว้นแต่พระนางโรหินีที่ไม่กล้าเข้ามานะครับเพราะว่าอายเพราะตัวเองเป็นโรคผิวหนังนะครับ พระอนุรุทธเถระก็เลยถามว่าพระนางเป็นอะไรล่ะทำไมถึงไม่มานะครับนะก็ได้ทราบความมาว่า พระนางเนี่ยเป็นโรคผิวหนังเลยไม่กล้ามาพบเจอใครนะครับนะพระอนุรุทธเถระก็เลยเชิญพระนางให้ออกมาครับไม่ต้องอายออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ทรงแนะนำว่าให้ไปทำบุญนะครับให้ขายเครื่องประดับต่างๆที่พระนางโรหินีเนี่ยครอบครองอยู่นะครับแล้วก็นำทรัพย์สมบัติมาสร้างศาลาสร้างโรงฉันนะครับให้กับคนที่ยากไร้สุดท้ายแล้วด้วยผลดีที่พระนางโรหินีได้ทำนะครับดันส่งผลให้พระนางเนี่ยนะฮะหายจากโรคผิวหนังเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าทำความดีเนาะก็ย่อมได้รับสิ่งที่ดีเนี่ยเป็นการตอบแทนนะครับ เรื่องที่6นะครับมีภิกษุรูปหนึ่งนะครับ ภิกษุรูปนี้เป็นคนที่ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากนะครับได้ปัจจัยอะไรมาเนี่ยก็จะแบ่งเพื่อนเพื่อนพระสงฆ์ด้วยกันอยู่เสมอนะครับทำให้พระสงฆ์รูปนี้นะครับเรียกได้ว่ามีอานิสงส์ที่ทำให้เป็นคนที่โชคดีมากนะครับนะโชคดีอย่างน่าประหลาดเลยนะครับภิกษุรูปอื่นบางครั้งไปบิณฑบาตเนาะไม่ได้อาหารอะไรเลยนะฮะแต่ว่าภิกษุรูปนี้เนี่ยนะครับไปที่ใดก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนที่มีจิตคิดทำบุญเนี่ยนะครับมารอใส่บาตรให้ท่านจนเต็มบาตรเสมอๆเลยแล้วท่านก็เอามาแบ่งให้ภิกษุอื่นจนหมดนะครับเรียกได้ว่าเพราะท่านเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเนาะท่านก็ได้รับแต่สิ่งที่ดีเป็นการตอบแทนนั่นเองนะครับ นั่นเองครับจากที่ได้ฟังได้เห็นได้ยินได้ทราบนะครับ ผลของการทำความดีความชั่วเนี่ยนะครับมันส่งผลหรือข้อคิดอย่างไรต่อตัวนักเรียนบ้างครับ อันนั้นเองครับผลเนี่ยนะครับของการทำดีและทำไม่ดีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราต้องได้รับผลบางอย่างตามมาแน่นอนครับแม้ว่าผลเหล่านั้นอาจจะยังไม่เห็นณตอนนี้ครับแต่ครูเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับผลเหล่านั้นจะตามมาถึง ถ้าทำดีอยู่เสมอครับสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราถ้าเราทำไม่ดีนะครับ สิ่งไม่ดีต้องเกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะฮะเช่นความไม่สบายใจความร้อนรุ่มใจนะครับอย่างเช่นคนที่ทำความผิดเนี่ยนะฮะแต่ยังไม่ถูกจับได้ เขาจะต้องอยู่กับความหวาดระแวงไปตลอด กลัวว่าวันใดวันหนึ่งจะมีคนมาจับได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสู้เราทำสิ่งที่ดีให้ถูกต้องไปตั้งแต่แรกเลยเนี่ยดีกว่าจะไปคอยระแวงหรือทุกข์ใจในภายหลังนะครับทำดีย่อมได้ดีทำไม่ดีก็ย่อมได้รับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ บางครั้งอาจจะพบว่าการรักษาใจของเราให้บริสุทธิ์และปราศจากกิเลสเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับ นะมันเป็นเรื่องยาก มันจึงต้องค่อยๆฝึกฝนไงนักเรียนฝึกฝนให้เรามีปัญญามีการปฏิบัติที่ดีอยู่เสมอครับ กว่าเราจะเผากิเลสในใจไปให้ได้เนี่ยไม่ง่ายนะครับ แต่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับหมั่นพัฒนาสติปัญญาและทำดีอยู่เสมอครับ เราก็จะมีชีวิตที่สงบและมีความสุขนั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ